สบายดีสบายดีสวัสดีครับผมเนาะกล่าวทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับครับพี่น้องเนาะเข้าสู่ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้ครับพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องมาพามาเบิ่งเนาะเครื่องย่างปลาของคนไทยพี่น้องเนาะ ซึ่งว่ามีหม้อ มีหม้อปั้นน้ำมันเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนเข้ามามาส้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อ ตอนนี้ปลาเรามาแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการเขาทำของคนไทยสุดยอดจริงๆ อันนี้ก็คือลูกพี่ใหญ่บัดดีลูกพี่ใหญ่ ตอนนี้เขากำลัง
เอาปลามา
เอาปลามา มีรอยแมวด้วย ปลาเผาแมวเหยียบ ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ตะไคร้ลงไป วันนี้พามาดูลูกพี่ย่างปลาพี่มืดเขาย่างปลากัน ใส่เครื่องย่าง ตอนนี้ก็จะเสียบปลาแล้ว จินอย่าเปิดเพลงจิน อย่าเปิดเพลง เอาไม่ค้อน ได้แล้วตัว สองตัวแล้ว สามตัว ตัวนี้เสียบปลานะพี่น้องตามมา ตัวสองตัว เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาในกระสังพี่น้องเนาะ เรื่องนี้ก็เป็นปลาในกระสัง ที่เอาไปขายทุกวันพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่มีปลามาลงพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นบ่อมื้อทำงานเนาะพี่น้องมีบ่อปลามี นี่ก็เป็นกระบะส่งปลา ที่มือเพิ่นกำลังขับมา นี่ก็เป็นบ่อปลานิลพี่น้องเบื้องนี้เป็นบ่อปลานิลเด้อ บ่อปลานิลเนาะเบื้องเบื้องนั้นเป็นปลาทับทิม เบื้องนี้เป็นปลานิล เบื้องนั้นเป็นคนมาตกเบ็ดพี่น้อง ติดกับถนนมอเตอร์เวย์เลย ฝั่งนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องของบ่เอิกอยู่พี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังใส่ดอกไฟพี่น้อง เอิกใส่ดอกไฟเองเนาะเดี๋ยวแลงมาไต่เบิ่งพี่น้องว่าสิหุ่งหรือบ่เนาะ เพราะว่าบ่เห็นในขยะพี่น้องเห็นมันงามก็เลยว่าเก็บมาใส่ห้องแต่งเนาะ ในห้องก็มีดอกหนึ่ง เดี๋ยวนั้นก็เป็นคนมาตกเบ็ดตกปลา บรรยากาศยามแลง ตอนนี้พี่มืดเขาก็กำลังจะย่างใส่เกลือเยอะไหมพี่ ตอนนี้แฟนเขาโทรมาแล้ว
ฮัลโหลครับ ว่า <laughs> เดี๋ยวข้าวปลาให้กิน รอแป๊บ นี่พ่อขาเฝ้าป่าเก่าเลยนะ
อันนี้แฟนพี่เหรอ
ใช่
ใส่แค่นี้ก็เกลือพี่มืด
ไม่ได้เยอะ เดี๋ยวเค็ม
ผมเห็นเขาเผาขายอ่ะใส่เกลือเต็มเลยนะ
อืม
อย่าง
พ่อจีทอดทอดเก็ตไปแล้วนี่มัน
มันไม่ได้ถอดหรอก
นะ
เกล็ดมันยังอยู่อยู่
ด้วย
ใช่
ร้อนอ่ะ
เออร้อนอยู่
เอ้า เปิดสวิตช์ทำงาน
เปิดสวิตช์ใส่สวิตช์ไข่เอา โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องไอเดียของคนไทยเนาะใส่สวิตช์ปั่นปลา ใส่สวิตช์ปั่นเลยสุดยอดจริงๆ
นี่ไงจัด ดูดูดู กูจะไปเข้าค่ายที่มุกดาหารนะ
จะไปเผาขายเหรอ
เนี่ยอ่าฮะ เครื่องกูก็มีแล้วเนี่ยฮะ เดี๋ยวก็รอสุกอย่างเดียว
สุดยอดไปเลย ทำกี่ตัวนี่พี่หมดสามตัวนี่เหรอ
ห้าตัวเอาห้าตัว จะแบ่งไปคนละตัว
เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะตอนมันสุกแล้ว ปลาย่างไฟ
เองคืออะไรอ่ะ ฮะ คืออะไร
เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะตอนตอนมันสุกแล้วเนาะตอนนี้กำลังติดเครื่องเดิน ตอนนี้เหลืออีกสองตัว ตอนนี้ปลาเฮากระดุดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องตัวนี้ก็ใกล้เดี๋ยวตัวนี้
ไม่หรอก
ใกล้จะรุดแล้ว เดี๋ยวตาหานะมาดิมาย่างตัวนี้ตัวมันหลุด ได้หรอทำไมยังอีกจะหน่อย
ไม่ถูก
ยังอีกนิดนึง
ไม่ถูก
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาถ่านมาใส่
ตัวนี้มีมีพิเศษมีใบมะกรูดด้วย
จอม
ได้หรอวะนี่ มาตา
อีกนิดนึงครับ
อีกหน่อยนึง อีกนิดนึง
งานยกยิ่งอยู่ เดี๋ยวจะมาซอย เดี๋ยวจะมาซอยไป
ตอนนี้ปลาใกล้จะสุกแล้ว